โอ้โห
อ๋อพนักงานหนีพนักงานช่องสามหนีออกมาทางนี้เหรอ พนักงานลงมาไม่ได้เขาปืนยิงอยู่
พวกสีแดงดักปืนยิงเหรอ
ใช่ก็เนี่ยเด็กกี้เขาพูด
ให้ตำรวจคุ้มกันก่อนเพราะตอนนี้ในซอยเขาห้ามขยับตัวมาแล้ว ไม่รู้ ไม่ใช่อะมันบอกให้วิ่งหลบ
เอาหลบเข้าบ้านเลยนะ มอไซค์หลบเข้าบ้านหมดเลยเดี๋ยวเพราะว่าจอดที่เกิดเข้ามาแล้วก็เผา จะไหม้บ้านด้วย ก็ก็อย่างนี้คุณมีเด็กเอาเด็กออกไปก่อนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอยู่ก่อน เข้าใจไหม ผู้ชายอยู่ก่อนดูแลบ้านเดี๋ยวคนขโมย นะ ถ้า ถ้าคุณเชื่อผมการสูญเสียมันน้อยลง นะถ้าคุณไม่เชื่อ พอเกิดเหตุแล้วมันฉุกละหุก เพราะคุณไม่เคยมีประสบการณ์คุณตั้งสติไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้อง เอาเด็กผู้หญิงออกไปก่อน แล้วผู้ชายอยู่
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมันไหม้นี่แล้วว่ะ
ก็ถ่ายรายการแล้วก็ได้ยินเสียงปืนสองไม่รู้เสียงปืนหรือเสียงอะไรระเบิดเนาะสามรอบสามนัดเนาะ แล้วก็สักแป๊บหนึ่งก็เหตุการณ์ชุลมุนก็ปิดถนน
อ่าฮะ
เออแล้วก็มันก็มา ก็มองอีกทีก็เห็นควันขึ้นข้างตึกเผารถ
เผารถ กลาง
คันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สาม
เขาบอกว่า
คันที่สี่ไล่ไปทีละคัน
อ่าฮะ
แล้วก็เผาข้างล่างเผาในกรุงเทพ
แต่ว่าโดนแค่ชั้นสี่
เหรอ ชั้นสี่โดนอะไรอ่ะมันวิ่งขึ้นไปใช่ไหม
เมื่อกี้มีนบอกว่าชั้นสี่
แล้วก็มันวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนต้องไอ้บันไดหนีไฟขึ้นมาตามตึกด้วย
อ่าฮะ
แล้วขึ้นลานจอดรถไปทุบรถ
ก็คือพวกนปชเนี่ยเหรอวิ่งขึ้นไปบนลานจอดรถ
เราไม่รู้ว่าพวกไหนแต่รู้ว่าพวกพวกป่วน
ตอนนี้เราโอเคปลอดภัยแล้ว
อ๋อพวกป่วน
เออไม่รู้พวกพวกนปชหรือทหารอะไรเงี้ยแต่รู้แต่ว่าพวกที่มาป่วนป่วนเนี่ยมันมาดึกไงแล้วมันก็เผารถเผารถช่องสามกี่ครั้งแล้วเผา
บ้านของชาวบ้านที่เป็น อ่า ใช่ มันมันไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้มันอันตรายมากมันบ้านนี้มันอยู่ใกล้ๆซอยติณมาลีนนท์ไงมันเป็นบ้าน
ถ้าลานตอนนั้นประมาณสี่ห้าคัน
ยิ่งนั้นมีแต่พวกกระจกบาดเขาบริยิ่งแต่คนเนาะ กระจกคนยังมันบาด ทหาร คือบินนี่มาย้อนลงสองเทือแล้วเชิงตึกน่ะ เออมาสองรอบน่ะหลายเทือละหาคนอยู่ย้อนลง หลายเออ